วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกสี่ แล้วนะครับ ที่หลุมพอเพียงวังน้ำเขียว โคราชบ้านเรา ถ้านับระยะเวลาตอนปรับพื้นที่นะครับ ก็เข้าเดือนที่แปดที่เก้าแล้ว ปรับพื้นที่เมื่อเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ แล้วปรับพื้นที่เสร็จมาหมักหลุมกระบวนการหมักอะไรเรียบร้อย เพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดคงเห็นเรื่องราว ถ้านับวันที่ปลูกนะครับ ก็พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ผ่านมาสี่เดือนเข้าเดือนที่ห้าแล้วนะฮะ ไม้ผลที่เราตั้งใจปลูก ก็ทยอยทำงานรากทำงานติดแล้วนะครับ ยอดติดหลายต้นแล้ว อันนี้เป็นรองกองนะครับ แล้วยุทธศาสตร์กล้วยกล้วยกล้วยมะละกอเป็นพี่เลี้ยง มะละกอกิ่งตอนที่ปลูกเมื่อเดือนพฤษภาคม กิ่งตอนนี่ก็จะเตี้ยหน่อย ตอนกิ่งแล้วมาปลูกเลยนะครับ ก็เริ่มทยอยให้ผลผลิตแล้วนะฮะ กล้วยมีทั้งกล้วยหอมและกล้วยไข่ มีกล้วยน้ำว้าบ้างเล็กน้อยในเดือนที่สองที่สามก็ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วหลายอย่าง ก็ทยอยได้เก็บผลผลิตกิน อันนี้เป็นมะละกอกิ่งตอน ตอนกิ่งเมื่อเดือนเอามาเอามาปลูกนะฮะ เมื่อเดือนพฤษภาคม แล้วถัดมาก็จะเป็นมังคุด และจะแจมด้วยชะอมพวกนี้นะครับ กล้วยระยะสี่เมตร ทิ้งละระยะไว้ที่สี่เมตร สวะ อ่า สับหว่างกล้วยก็จะเป็นไม้ผลที่เราต้องการหรือเป้าหมายของเราที่จะปลูก นี่ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะฮะ ที่ได้พันธุ์มาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้หน้าฝนฝนตกหนักชุ่มฉ่ำดีตลอดเลยนะครับ เป็น เป็นเดือนละเกือบสองเดือนแล้วฮะเนี่ยที่ไม่ได้รดน้ำเลย ไม่ได้จับสายยางรดน้ำเลยเพราะฝนชุ่มฉ่ำมากมากเกินด้วย ปัญหาของฝนเยอะเนี่ยก็คือเชื้อราจะเป็นปัญหากับพืช โดยเฉพาะมะละกอ กล้วยก็มีบ้าง กล้วยสังเกตว่าถ้ามีเชื้อราลงเนี่ยใบเขาจะเป็นจุดเหลืองๆ จะมีปัญหาเฉพาะกล้วยไข่กับกล้วยกล้วยหอมทอง แต่กล้วยน้ำว้าไม่เป็นอะไรมาก กล้วยน้ำว้าก็จะมีปัญหาโรคตายพายนะครับ กับหนอนกอ หนอนเข้าไปกินลำต้น แต่ใบลักษณะนี้จะเป็นเชื้อราของกล้วยไข่และกล้วยหอมทอง ก็นี่ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาลดแล้วก็จุดซีสังเคราะห์แสง แล้วก็สางโคนอย่าให้มันมีอะไรไปสุมๆกันมากนักนะครับ หน้าฝนนี่จะเป็นปัญหาพวกนี้แหละ ก็ทยอยได้ผลผลิตแล้วไปหลายชุดแล้วตั้งแต่ข้าวโพดเนาะ พี่เพื่อนที่ติดตามตั้งแต่แรกๆนะฮะข้าวโพดได้ผลผลิตไปแล้ว ถั่ว ฟักทองอะไรพวกเนี้ย ก็เก็บ ไปเรียบร้อยกินสองเดือนที่แล้วก็ไม่ไม่ทำไม่ทำเพิ่มแล้วอันนี้ก็จะเน้นๆและจะเน้นๆไม้ผล นะครับอย่างน้อยที่สุดก็จะมีกล้วยกับมะละกอก่อน นี่ก็ฟักทองเออไม่ใช่ฟักทอง ทุเรียนนะครับทุเรียนก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ เอ่อช่วงเดือนหน้าฝนเนี่ยจะมีโรคไฟทอปซิล่า ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาช่วยนะครับใช้ไตรโคเดอร์มามา ฉีดพ่น แต่ทีนี้ปัญหาก็คือฝนตกกระหน่ำทุกเย็นเลยแทบจะไม่มีช่องให้ฉีดจุลินทรีย์เลยนะครับ ก็จะเห็น ว่าผลผลิตของเรา ตอนนี้นะฮะเข้าเดือนที่แปดที่เก้านับจากวันปรับพื้นที่นะแต่ถ้านับจากวันปลูกพืชก็คือประมาณสี่ถึงห้าเดือน ก็เป็นไปตามเป้าหมายอยู่ นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็ต้อง จัดการให้สอดคล้องกับฤดูกาล ได้แหวกโคนพืช ไม่ให้มันมีหญ้าหรือมีฟางไปสุมโคน ฝนตกชุ่มฉ่ำตลอดเวลานี่ก็มีปัญหาเรื่องเชื้อรา นี่เป็นกล้วยหอมทอง นี่ครับเชื้อราก็จะมีใบ จุดสีเหลือง แต่ก็ไม่ได้มีผลมีปัญหากับกล้วยจนกระทั่งกล้วยตายนะครับเพียงแต่อาจจะทำให้ผลผลิตอาจจะไม่ดีมากนัก กล้วยมะละกอนะครับตอนนี้ก็จะยืนพื้นเป็นสิ่งที่เรา คาดหวังว่า จะตอบแทน นะครับส่วนไม้ผลระยะยาว ก็ทุกอย่างที่เราปลูกไป ทุเรียนมังคุดลองกองเงาะ ลิ้นจี่ที่เห็นข้างหน้าจะเป็นอะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็แตกยอดไปเรื่อยๆไม้ผลนี่ก็ประมาณสามปีสี่ปีนะฮะถึงจะได้ เชยชมผลผลิตของเขา ดังนั้นการ ไล่เรียงของพืช ตั้งแต่เริ่มต้นปรับแปลงมานะครับที่ผมหาตะไคร้ หาขี้เหล็ก ข่า เง่ากระเจียวพริกมะเขือสับปะรด ทยอยลงไปเนี่ย พร้อมๆไปกับกล้วยก็ตามมาแล้วก็มะละกอเนี่ยนะ นั้นในแปลงนี้ก็จะมีพืชอยู่อย่างที่ไล่เรียงไป ตะไคร้ขี้เหล็กกระชาย กระเจียว กล้วยมะละกอพริกมะเขือ แล้วก็ตามมาด้วยไม้ผล นั้นประมาณเกือบสิบชนิด เกือบสิบชนิดที่อยู่ในแต่ละร่องแต่ละร่อง พี่น้องที่ติดตามมาตลอดนะผมว่าน่าจะเคยดูคลิปนะ YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดอยู่ ผ่าน YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับแล้วก็เพจ Facebook ทำทำกสิกรรมไร้สารพิษ ให้พี่น้องได้เห็นอัปเดต บางท่านอาจจะเห็นหลุมพอเพียงวังน้ำเขียวมันเงียบๆไป เงียบๆเนี่ยคือมันก็เติบโตมันไปเรื่อยๆ นะครับ เพียงแต่เราไม่ได้อัปเดต บ่อยนัก อันนี้ก็เห็นว่าระยะห่างพอสมควรแล้ว มาอัปเดตให้พี่น้อง ติดตามดูหน่อย ว่าหลุมพอเพียงที่เราทำที่วังน้ำเขียว เติบโตได้ผลดี ในระยะ ที่ปลูกพืชคือพฤษภาคม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา เข้าเดือนที่สี่เข้าเดือนที่ห้านะครับ เราได้ผลผลิตมาเรื่อยๆมีอยู่มีกิน ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ แนวนี้พริกนะครับมะเขือยังพอได้เก็บเรื่อยๆกล้วยปลูกพฤษภาเหมือนกัน กล้วยหอมกล้วยไข่ เน้นๆคือกล้วยหอมกับกล้วยไข่เพราะที่วังน้ำเขียวเนี่ยจะ ปลูกกล้วยน้ำว้ามันจะเป็นเม็ดนะครับเพราะมันมีป่าติดกับป่า นั้นเกสรกล้วยป่ามันก็จะมา ติดกับกล้วยน้ำว้าบ้านเรามันทำให้กล้วยน้ำว้ามีเม็ด ก็เลยไม่ได้เน้นปลูกกล้วยน้ำว้าเน้นปลูกกล้วยหอมกับกล้วยไข่ นะครับ สับวาง เราจะเห็นแนวกล้วยคือที่ทิ้งระยะไว้แนวกล้วยจะอยู่ที่สี่เมตร ระหว่างกล้วยจะเป็นไม้ผลตามที่เราต้องการ นะครับที่เรากินอยู่ นั้นสับวางแทรกไปจะมีข่าตะไคร้สับปะรด กระเจียวพริกมะเขือพวกนี้ก็ยังได้ผลผลิตไปเรื่อยๆ แต่ก่อนหน้านี้เราก็จะมีข้าวโพดมีถั่วฝักยาวมีฟักแฟงตอนนี้เราเลื้อออกไปหมดแล้ว คือเราได้ได้กินชุดนั้นพวกเราก็จะไม่ปลูก เพราะว่าเราจะให้ไม้ผลเราเด่นแล้ว ตอนนี้ต้องคัดเอาพระเอกกับนางเอกนะครับ พระเอกนางเอกก็คือ ไม้ผล ทุเรียนมังคุดลองกองเงาะ มะม่วง นะครับพระรองพระรองก็คือกล้วยมะละกอ นะครับรองไปกว่านั้นตัวประกอบก็จะเป็นพริกมะเขือ กระชายสับปะรดตะไคร้ นะครับในแต่ละร่องในแต่ละชั้นแต่ละชั้นของเราเนี่ยคือเนื่องจากเป็นพื้นที่ slope ลาดเอียง พื้นที่ slope ลาดเอียงเป็นขั้นขั้นบันได กว้างประมาณสองไร่สามงานตีซะว่าสามไร่กลมๆนะครับเป็นถนนอะไรด้วย นี่ก็ผมก็มาสาง หน้าฝนเนี่ยหรือไม่หน้าฝนก็ต้องสางให้มันโล่งๆโปร่งๆนะครับผม อันนี้จะเป็น เงาะ เออไม่ใช่ลำไยต้นลำไย เพื่อนๆที่ดูอยู่อาจจะสงสัยว่าไอ้ท่อนี้มีไว้ทำไมนะฮะ ท่อสีฟ้าเนี่ยมันเป็นท่อที่เราขุดหลุมประมาณเมตรหนึ่ง เมตรคูณเมตรแล้วก็หมักอินทรีย์วัตถุหมักขอนไม้ หลักคิดคล้ายๆ permaculture แล้วเราก็เอาท่อนี้วางลงไปที่ก้นหลุม หลุมลึก เมตรหนึ่งกว้างเมตรหนึ่ง นะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุทั้งหมดที่มี ขี้วัวจุลินทรีย์ ถ่านบำรุงดิน แล้วก็ขอนไม้กิ่งไม้ใบไม้ ถมอยู่ในหลุมนี้แล้วก็เราก็ใส่ท่อนี้ไปเพื่อเป็นท่อทางด่วน แล้วก็ท่อระบายอากาศ นะแต่ทุกหลุมก็จะมีท่อแบบนี้ จึงเป็นสัญลักษณ์ว่า หลุมไหนมี ตรงไหนมีหลุมตรงนั้นมีท่อนะครับเป็นเศษท่อเก่าๆที่เก็บมา ต้นมะม่วงนะครับมะม่วงพันธุ์ดีๆต่างๆที่เราปลูกไว้ ก็ เริ่มติดรากติดอะไรทำไปเรื่อยๆ ก็รอเวลาไปประมาณ สองถึงสาม ปี ถึงจะเห็นผลเรื่อง เงาะมังคุดลองกอง มะม่วง นั้นถ้าเราไม่ปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกข่าตะไคร้ชะอม อะไรต่างๆพริกมะเขือ มันก็ต้องไปรอ สองถึงสาม ปีเราถึงจะได้ประโยชน์จากแปลงนี้ แต่พอเราใส่พืชเข้าไปตั้งแต่ข้าวโพด ถั่ว ฟักทองกระเจียว ตะไคร้ พริกมะเขือ เราก็ได้ประโยชน์พวกนี้ไปก่อนในระหว่างรอว่าทุเรียนจะออกลูกมังคุดขนุน กว่าจะออกลูกเราก็ได้ประโยชน์จากพืชเหล่านี้ไปก่อน นั่นคือ ระยะสั้นของพืชนะครับ นั้นใครที่ปลูกไปแล้วนะครับการปลูกพืชนะครับหลักคิดว่าเราทำอยู่ทำกิน แต่เป็นไงว่าพื้นที่ที่เราทำได้มาใหม่ๆสมมุติว่าตรงตรงเนี้ยเราได้ที่มาใหม่ประมาณสามไร่ เราจะจัดสรร ดินน้ำแสงแดดอย่างไรเนี่ยผมทำให้ดูนะครับผม ผมไม่ได้ขุดคลอง เล็กคลองน้อยเลยไม่มีคลองไส้ไก่ เพราะว่าบริบทที่ดินตรงนี้ไม่เก็บน้ำ ขุดคลองไม่เหมาะกับสภาพพื้นที่ แต่ทำยังไง ให้ ต้นไม้ผมเติบโต ผมก็ใช้ระบบสายยาง ใช้รากสายยางเอา ยังไม่ได้ลงทุนระบบสปริงเกอร์นะครับเพราะว่า ดูไปก่อน ถ้ามัน มั่นคงสถาพรแน่นอน แล้วโอกาสจะได้กิน ได้ผลผลิตมีสูงอาจจะมีการลงทุนสปริงเกอร์ แต่ณวันนี้ผมใช้รากสายยางไปก่อนนี่รากสายยางสีฟ้าเนี่ยหนึ่งนิ้ว คือยามฉุกเฉินยังไงฝนไม่ตกท่านเข้าหน้าแล้งหรือเข้าหน้าแล้งที่จะถึงเนี่ย พอหมดฤดูฝนก็จะเข้าหน้าหนาว ตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะฝนก็จะน้อยแล้วผมก็จะใช้สายยางนี้ไปก่อน นั้นในปีแรกผมยังไม่ลงทุนอะไรมาก ผมจะเราได้ที่ดินใหม่เราคิดถึงเรื่องโครงสร้างแปลงคิดถึงเรื่องดินถึงเรื่องน้ำ ถึงเรื่องแสงแดด นะครับ หลายแปลงเขาอาจจะขุดคลองกัน เป็นคลองไส้ไก่อย่างไรก็ตามแต่ของผมต้องดูบริบทพื้นที่ นั้นเพื่อนที่ฟังอยู่ ก็ ต้องควรดูนะว่าถ้าคุณขุดคลองขุดสระแล้วดินคุณเก็บน้ำไหม ถ้าดินเก็บน้ำก็ควรขุด เก็บน้ำควรขุดแล้วก็ต้องคิดต่อว่าคุณมีน้ำมาเติมมันไหม คุณมีน้ำมาใส่คลองไหม มาใส่สระไหม นั่นการหลักคิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า ได้ที่ดินมาใหม่คิดถึงเรื่องดินน้ำแดดคิดถึงแนวทางทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงว่าเราจะมีน้ำมาใช้ในแปลงเกษตรของเรายังไงคือแปลงเนี้ยเราจะมีน้ำมายังไงผมก็คิดแล้วว่าแปลงเนี้ยผมมา รื้อทำเนี่ย สามไร่เนี่ย ผมจะเอาน้ำอย่างไรมา ตรงนี้เป็นน้ำคลองธรรมชาติ สูบขึ้นไปข้างบนแล้วใส่แท้งปล่อยลงมา นี่คือหลักคิดได้ว่าผมได้แล้วน้ำผมจะใช้ในแปลงนี้ ดินดินผมเป็นยังไงดินที่นี่เป็นดินภูเขา เป็นดินไม่เก็บน้ำ เป็นดินเหนียวภูเขานะครับเป็นดินไม่เก็บน้ำ เราก็ดูแล้วว่าถ้าไปขุดคลอง ไม่มีทางเลยว่าน้ำมันจะอยู่เพราะมันจะไหลซึมหายไปหมดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแผนปรับแผนให้สอดคล้องกับบริบทที่ดิน ก็เลยใช้สายยางก่อน อนาคตจะทำสปริงเกอร์หรือไม่เดี๋ยวดูก่อน แต่ตอนนี้ผมก็ได้น้ำมาใช้ละ นะครับ เป็นน้ำคลองธรรมชาตินั่นแปลงใหม่ถ้าใครจะทำคุณก็ต้องคิดถึงเรื่องการจัดการเรื่องน้ำแหล่งน้ำที่จะมีมาใช้ในแปลงนี้จะเป็นคลองธรรมชาติเป็นชลประทาน หรือมีการขุดสระเพื่อเก็บน้ำฝน นะครับอีกส่วนหนึ่งที่คิดต่อคือเรื่องแดด แสงแดดพืชต้องการแสงแดดพืชบางอย่างต้องการแดดมากพืชบางอย่างต้องการแดดน้อย ไม้ผลบางอย่างต้องการแดดมาก ผมก็จัดให้มาอยู่โล่งๆไม้ผลบางอย่างอยู่กับร่มเงาได้เช่นมังคุดลองกองอยู่ใต้ร่มไม้ที่เราไม่ได้สางทั้งหมด นะครับ ส่วนใครที่ได้พื้นที่โล่งๆเลย พื้นที่โล่งๆไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนั่นก็จัดการไม่ยากเพราะมันแดดเต็มที่อยู่แล้ว แต่ตรงนี้เราได้ที่ดิน เป็นลักษณะแบบว่ามีไม้ป่าดั้งเดิมอยู่พอพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ตัดออกหมดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตัดออกหมดเพียงแต่เราเข้าใจพืช แล้วเราก็จัดสรรพืชให้สอดคล้องกับพื้นที่ของเราแต่เราต้องเข้าใจเรื่องบริบทของการจัดความต้องการของพืชนะครับว่ามันต้องมีน้ำมันต้องมีน้ำลด ดินบำรุงอย่างไร และก็แสงแดด นะครับ ดังนั้นตรงนี้เลยจะไม่มีคลอง นะครับ ผมก็เป็นห่วงเป็นใยว่าเพื่อนมิตรที่ที่ไปทำเกษตรตามเนี่ยตอนนี้กระแสเรื่อง ทำเกษตร เยอะ หลายคนก็ลงทุนแต่ไม่ได้ดูว่าบริบทที่ดินเราเป็นยังไงพอลงทุนไปแล้ว ปรากฏว่าเก็บน้ำไม่อยู่ หรือว่าขุดคลองไส้ไก่ไปแล้วดินสไลด์ เลือนลางจางหายไปหมด ก็ควรที่จะดู บริบทที่ดินของตัวเองด้วย การขุดคอขุดขุดสระบางทีบางพื้นที่ไม่อยู่น้ำเช่นอำเภอกันทรลักษ์บางจุด และก็เสริงสางโคราชบางจุดที่เขาพื้นที่ไม่เก็บน้ำเขาก็ใช้ ผ้าใบปูบ่อ ผ้าใบปูบ่อเพื่อจะเก็บน้ำให้อยู่ แล้วก็หลักคิดว่าการขุดสระนี้เพื่อที่จะเก็บน้ำฝนเป็นหลักก่อน นะครับ ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงก็คือขุดสระเพื่อเก็บน้ำฝน เห็นไหมว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ตกหนัก ตกหลากไหลไปทั่ว ถ้าเราไม่มีสระน้ำมันน่าเสียดาย มันน่าเสียดายว่าน้ำฝนตกไปมันหายหมด แต่เมื่อเรามีสระน้ำฝนตกมา เราต้องคิดถึงเรื่องช่องที่น้ำมันจะไหลเข้าสระเราอย่างไร สระควรขุดในพื้นที่ที่ต่ำของเรานะครับ น้ำหลากไหลไปอยู่ตรงไหน เราต้องรู้บริบทที่ดินว่าตรงไหนเป็นที่สูงตรงไหนเป็นที่ต่ำ สระควรอยู่ที่ต่ำ นั้นก่อนขุดสระควรสำควรไปสำรวจให้ดี ว่า น้ำของเราในพื้นที่เนี้ย มันไหลรวมกันตรงไหน แล้วค่อยไปขุดสระตรงนั้น แต่ของผมไม่ได้ขุดสระเพราะมันมีคลองธรรมชาติอยู่ ถ้าขุดสระต้องปูผ้าใบ ถ้าขุดสระเพื่อเก็บน้ำฝนที่นี่ต้องปูผ้าใบ เพราะดินไม่ไม่อยู่น้ำมันไม่เก็บน้ำ นะครับ อันนี้เมื่อพูดพูดไปเมื่อสักครู่ว่าต้นไม้ใหญ่ๆเราไม่ได้ตัดออกทั้งหมด อันนี้เป็นต้นมหาดนะครับ ต้นประมาณ คนโอบเกือบสองคนโอบ เราก็จัดสรรเอาพืช ไม้ผลที่อยู่กับร่มได้ เช่นอะโวคาโดนะครับเนี่ย ก็ ดูว่าพืชบางอย่างอยู่กับร่มได้ พืชบางอย่างอยู่กับร่มไม่ดี เราต้องเข้าใจพืช แล้วก็จัดสรรให้เขา อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วนกล้วย เดี๋ยวผมจะมีการสางกิ่งไม้เพิ่มอยู่ เดี๋ยวให้หมดฝนก่อน เข้าหน้าแล้งๆหน่อย ยังต้องเปิดแสง อีกหน่อยนึง เพราะพวกไม้ดั้งเดิม มันยื่นมาคลุมไม้ผลเรา ทั้งกล้วยมะละกอแล้วก็มะม่วง ก็จะต้องมีการสาง อีกรอบหนึ่ง ตอนปรับแปลงเนี่ยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มกราสองห้าหกสี่ผมปรับพื้นที่ไปแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งพวกนี้ก็แต่งไปพอสมควร อันนั้นคือแต่งคร่าวๆไปก่อน แต่นี่ก็จะมีการแต่งเสริมอีกรอบหนึ่ง นะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามะละกอที่มันอยู่ใต้ร่ม มะขามเนี่ยมันจะยืดไป มันจะยืดเพราะมันต้องการแสงไง พืชต้องการแสงแดด ถึงบอกว่า ดินน้ำแดด ปัจจัยหลักก่อนนะ ดินน้ำแดดปัจจัยหลักที่ เรา จะต้องเข้าใจ องค์ประกอบตรงเนี้ย แล้วค่อยจัดสรรพื้นที่ที่เรามี จะมากจะน้อยก็ตามก็หลักการเดียวกันคือต้องดูดินพัฒนาดินยังไง แล้วก็แหล่งน้ำจะมาอย่างไรบ้าง แล้วก็แสงแดดเรามี มากน้อยแค่ไหนควรจะสางไหม แต่ถ้าที่โล่งๆเลยก็ไม่จำเป็นต้องไปสางนะครับ นั้นการใช้ประโยชน์ของผมณวันนี้ การปลูกพืชตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ อันนี้เดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ก็ประมาณ สี่ห้า เดือน ผมได้ประโยชน์จากแปลงนี้จากการลงทุนที่ทำตั้งแต่ข้าวโพด ถั่ว ฟักทอง ในระหว่างนั้นเนี่ย ตะไคร้กระชาย ข่า ก็เติบโตมาเรื่อยๆ แม้กระทั่งกล้วยและมะละกอ แล้ววันนี้ถ้าผมอยากจะได้ประโยชน์ต่อตอนนี้ไปนะครับ กล้วยหอมเราจะไม่เลี้ยงหน่อเยอะ เราก็จะมาขุดหน่อได้ ขุดหน่อแยกหน่อ ใส่ถุงดำ จำหน่ายเป็นรายได้ได้นะครับ ฉะนั้นการลงทุนกับแปลง ผมนึกถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์ หรือการตอบแทนคืนทุนได้เร็ว ใครทำได้เร็ว ผมว่านั้นคือคนที่เข้าใจวิถีของเกษตรกรรม หรือวิถีของคนที่ จะปรับพื้นที่อยู่กับพื้นที่อย่างไรให้เรา อยู่ได้ ธรรมชาติอยู่ได้ และการตอบแทนคืนของธรรมชาติ มันก็จะสอดคล้องกับเหมาะสมกับสิ่งที่เราลงทุนไป หลายคนลงทุนไปแล้ว ห้าเดือนผ่านไปยังไม่เห็นความชัดเจน หนึ่งปีผ่านไปยังไม่เห็นความชัดเจน อันนี้ผมคิดว่าต้องทบทวนนะฮะ แล้วใครจะทำแปลงใหม่ สิ่งที่ท่านต้องคิด ควรจะคิดถึงเรื่องนี้ด้วย เราไม่ใช่เป็นคนรวยมีเงินถุงเงินถัง เอาเงินมาละเลงเล่นในแผ่นดินนี้นะฮะ เราก็ต้องคิดถึงว่าการเอาแมคโครมาปรับพื้นที่ หาก้าไม้มาปลูกเนี่ยมันเป็นต้นทุนทั้งนั้น ไอ้ต้นทุนเหล่านี้แหละ มันจะตอบแทนคืนทุนเราได้อย่างไร อย่างน้อยที่สุดเรามีกิน อย่างที่เห็นข้างหน้าผมก็มีผักมี พืช มีกินแล้วก็ไอ้ส่วนที่ทยอยโตมาเรื่อยๆ ที่เราเป้าหมายคือเป็นไม้ผล มันก็ค่อยๆเติบโตไป ผมไม่ต้องรอว่า ทุเรียนออกลูก ผมถึงจะบอกว่าผมได้ประโยชน์จากแปลงนี้ ผมได้ประโยชน์แปลงนี้ตั้งแต่ข้าวโพด ถั่วฝักยาว ฟักทองอย่างที่เล่าไป ถ้าจะเอาประโยชน์ต่อตรงนี้อีก นี่ไงครับ สี่ห้าเดือน กล้วยไข่ กล้วยหอมทองนี่หน่อแน่นเลย และจริงๆเขาจะไม่เลี้ยงหน่อเยอะนะฮะ เขาจะให้อย่างน้อยก็มีสามต้นนี่ก็มากแล้ว บางพื้นที่เนี่ยเขามีแม่หนึ่งลูกหนึ่ง และถ้าเขาทำส่งโรงงานจริงๆเนี่ยกล้วยหอมเขาจะไม่เลี้ยงเลย เขาจะปลูกใหม่ทุกรอบ นะครับ แต่ของเราไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เราไม่ได้ทำขายขนาดนั้น เราทำ ทำอยู่ทำกินในวิถีของเรา เนี่ยข้างล่างนี่ก็จะชัดนะครับ แปลงข้างล่างเนี่ยจะชัดว่าระยะ ต้นไม้กล้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่เมตร เนี่ยกล้วยปลูกพฤษภาคม ผ่านมาประมาณ สี่ห้า เดือนมันตั้งตัวทรงชัดเจนขึ้นมา จากดินโล่งๆดินเปล่าๆดินแดงหลังจากปรับพื้นที่เสร็จตอนนี้ก็ ครึ้มขึ้น ในความครึ้มเนี่ยไม่ใช่ครึ้มร่มเงานะฮะมันเป็นความครึ้มของของอยู่ของกิน แล้วเป้าหมายที่เราแพลนไว้หรือวางแผนไว้ว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้ประโยชน์ก็คือ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เนี่ย อันนี้ก็เข้าเดือนที่ห้าแล้ว ก็คิดว่าประมาณเดือนที่หกแหละ เดือนที่หกเนี่ยจะเริ่มทยอยขุดบ้าง ตะไคร้นี่ก็มาปลูกตรงแนว slope ของพื้นที่ เต็มเลย คุมหญ้าไปในตัว แต่ตรงนี้มันหน้าฝน หน้าฝนฝนตกทุกวันเลย มันก็กดใบตะไคร้ให้มันปกไปกับดิน ปกไปกับดินก็ดีอยู่ แต่ก็ดูว่าเดี๋ยวพอหมดฝนมันจะตั้งตัวขึ้นไหม งั้นในพื้นที่โดยรวมพาดูพี่น้องดูคร่าวๆเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณสามไร่กลมๆนะ ผมใช้พื้นที่หมดเลยนะ เรียกว่าแทบจะไม่ทิ้งเลย อันนี้เป็นทางเดิน อ้อมไปทุกขั้นจะมีทางสัญจรหมุนเวียน รถสามล้อซาเล้งผมเข้าได้ทุกขั้น ขนปุ๋ย ขนฟาง ขนหน่อกล้วย รถผมเข้าได้ทุกขั้น แล้วตรงนี้เป็นถนนหลัก ข้างถนนหลักจะเป็นแนว slope ก็ปลูกตะไคร้ ปลูกหญ้าเนเปีย เราจะใช้พื้นที่แบบทุกตารางเมตร ไม่ให้ว่างเว้น นั้นตัวเลขตรงนี้ก็คือสามไร่กลมๆ เหลือพื้นที่เศษอีกนิดนึง ตรงนี้ข้างล่างลงมา เพิ่งปลูกข่ากินหน่อไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ประมาณสักร้อยกว่านะครับร้อยกว่าหลุมเป็นข่าแดง ข่ากินหน่อ นี่ก็เติบโตไปนี่การดูแลของผมก็เดี๋ยวก็คอยตัดหญ้าครึ่งก็ตัดหญ้ามาเรื่อยๆ นั้นถ้าพูดถึงความเป็นจริงว่าในพื้นที่สามไร่ อ่าซื้อที่สามไร่ ผมมีลูกมีเมียเนาะ สมมุติว่านะ สมมุติว่าผมมีลูกมีเมีย ผมต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแหละ ค่าเน็ตค่าโทรค่าเทอมลูกอะไรอย่างงี้ ค่างวดรถอีก ในพื้นที่สามไร่กลมๆที่ผมมีมานี้ ผมจะทำไงให้มีอยู่มีกิน นั้นการคิดการวางแผนตั้งแต่การเข้าใจองค์ประกอบบริบทของที่ดิน เป้าหมายที่เราจะต้องการว่าเราจะปลูกอะไร มันต้องคิดตั้งแต่แรก แล้วจุดผิดพลาดให้น้อยที่สุด เราไม่ใช่เป็นคนรวยมีเงินถุงเงินถังมาขุดที่เล่น หรือมาปลูกแล้วตายปลูกแล้วตาย นั้นจึงเอามาเห็นว่าสามเดือนผมได้กินอะไร สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีผมทยอยมีพืชที่จะได้ประโยชน์ไปเรื่อยๆและจะตอบโจทย์กับชีวิตเราไหม ชีวิตที่เราต้องมีค่าเน็ตค่าโทรค่าเทอมลูก นั้นไอ้ที่เราเลี้ยงพืชมาตั้งแต่แรกเนี่ยสามเดือน มีข้าวโพด มีถั่วฝักยาว มีฟักทอง ตะไคร้ก็เติบโตไปเรื่อยๆ ข่าก็เอามาปลูก ชะอมก็ได้กินไปหลายรอบแล้ว มาเดือนที่ อันนี้เดือนที่แปด เดือนที่เก้า ตั้งแต่ปรับที่ดินนะ เพราะปรับที่ดินตั้งแต่มกราคม กล้วยมะละกอ กล้วยได้หน่อแล้ว อีกไม่นานก็จะได้เครือ แต่มะละกอผมได้ลูกแล้ว ได้ลูกมะละกอแล้ว ผมก็ได้ประโยชน์แล้ว พริกมะเขือได้เก็บกินเรื่อยๆ นี่แหละคือตอบโจทย์ไหมว่าที่สามไร่ เราจะมีอยู่มีกินตรงนี้ได้อย่างไร การใช้ประโยชน์พื้นที่ให้สอดคล้องกับบริบทของตัวเรา และให้ผิดพลาดน้อยที่สุด มันจะเป็นการลงทุนที่ผิดพลาดน้อยที่สุดต้องทำยังไง ผมว่าสิ่งที่ผมทำหลุมพอเพียงมาตั้งแต่ มกราคม สองห้าหกสี่ พี่น้องไปย้อนดู YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เห็นภาพนะครับ คงจะไลฟ์สดให้พี่น้อง ที่ติดตาม YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ ให้เข้าใจ บริบทของการจัดสรรพื้นที่ดิน แล้วก็พัฒนาที่ดินให้มีอยู่มีกิน อย่างน้อยเนี่ยผมมีอยู่มีกินอยู่แล้ว แต่มันเหลือมันต้องขาย หลังจากแจกแบ่งปันแล้วเนี่ยมันต้องขาย เพื่อจะตอบแทนคืนและจะอธิบายกับสังคมได้ว่า นี่ไง สามไร่มันจะอยู่กินอย่างนี้ และผิดพลาดน้อยที่สุด อย่างที่บอกเลยว่าทำไมผมไม่ขุดคลอง เพราะมันไม่อยู่น้ำ ผมก็เลยไม่ขุดคลอง แต่ใช้ระบบลากสายยางเอา การ บำรุงดิน ขุดเป็นหลุมพอเพียง ลึกเป็นหนึ่งเมตร แล้วขนอินทรีย์วัตถุลง กิ่งไม้ขอนไม้นะครับ แล้วก็สางแดด สาง ต้นไม้ใหญ่ออก เราก็จะได้แดด นั้นวันนี้ผมว่าตอบโจทย์อยู่นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชม ผิดพลาดประการใดถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผม เอาขอแถมอีกนิดนึง อันนี้ขาแดงนะครับ ขาแดงขากินหน่อ ตอนนี้ก็จัดการหญ้านะครับ บำรุงดูแลจัดการหญ้า ซึ่งก็ไม่ยากแล้ว ไม่แทบจะไม่ต้องปลูกแล้ว ตอนนี้มันมันแน่นไปหมดแล้ว ผมไม่ปลูกอะไรแล้ว บำรุงดูแลที่มีอยู่นี่ก็โอเคแล้ว ขอบคุณมากนะครับผม